จากผบ.ทบ.ผู้บ่าวไทบ้าน สู่วีรบุรุษกอบกู้อาณาจักร ด่างสตูดิโอ สปอย 9 ศาสตรา คันพร้อมแล้วกะปะ มีมื้อหนึ่ง มื้อนั้นฝนก็ตก พ่อใหญ่อันนี้หอบเด็กน้อยกับอิหยังบุ แม่นเหล็กไหลหรือแม่นเมล็ดพันธุ์ในหนังทรานส์ฟอร์เมอร์ 4 ก็บ่รู้ละ ลาวก็แล่นหนีพวกโตประหลาด พรรคพวกกันก็ถ่าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ลาวก็ถืกบักแห้งโห่นำญาดเอาเหล็กไหล สุดท้ายสะพานก็ขาด ลาวก็ถืกลมหัวกุดพัดหายไป เว้าง่ายๆซะ เรื่องราวก็คือว่ามีอาณาจักรศรีรามเทพนคร ถืกพวกยักษ์มันมายึดอำนาจ เข้ามาเป็นเจ้าเมืองแล้วก็รังแกไทบ้านไทซอง จับคนธรรมดามาเป็นทาส แต่หมอดูผู้หนึ่งทำนายว่าสิมีคนเกิดวันนี้วันนี้มากอบกู้อาณาจักร เป็นจอมยุทธที่ใช้เหล็กไหล ไทบ้านเอิ้นเก้าศาสตราว่าซั่นว่า อู้ พลังนี่คักกว่าระเบิดนิวเคลียร์ บักยักษ์เขียวได้ยินแบบนั้นน่ะ เจ้าเมืองยักษ์ก็ให้ลูกน้องสั่งเก็บคนที่เกิดมื้อนั้นไว้ให้หมด แล้วก็สั่งให้คนนำหาเหล็กไหลอันนั้น เพื่อสิเอามาทำลายทิ้ง พ่อใหญ่หนวดก็ไปเอาเหล็กไหลมาเสี่ยงจากซุมยักษ์ได้ พ่อใหญ่หนวดที่หอบเด็กน้อยมาหว่างหั้นนี่ละ บาดนี้มาเบิ่งคนหัวล้านทีนี่ พ่อใหญ่อันนี้ลาวเป็นคนหัวล้าน แล้วก็ยังเป็นคนขี้น้อยใจว่าเถาะไป แล้วก็ยังมักย้องอีกเด้ คันว่าไผว่าเจ้าของหัวล้านนี่ โอ้ย เครียด 3 ปีก็บ่เซา แต่คันย้องถืกข้อนี่ขอหยังก็ให้ แม่นบ่ขอก็ให้ซื่อๆ ลาวก็มาเห็นตาหนวดกับเด็กน้อย นอนเกยตื้นอยู่ชายหาด พ่อใหญ่หัวล้านก็เลยเอามาอยู่นำ เวลาผ่านไปหลายปีต่อมาบาดนี่ จนว่าบักออดมันใหญ่เป็นบ่าว บักน้อยๆที่นอนเกยตื้นหว่างหั้นนี่ละ มื้อนั้นมันก็หาปีนหน้าผา หาเก็บผักหวาน หาไข่จักจั่นไปขายนำตลาด ปีนต้นไม้ว่าแม่นทาร์ซาน คันบ่ได้ขึ้นภูก็ลงน้ำหาปูหาปลาตามประสาไปซะแล้ว ขี่เจ็ตสกีพู้นเด้ พ่อใหญ่หัวล้านก็หาปลาคือกัน หมานตั๊วล่ะ ได้ปลาขาวสร้อยโตบักใหญ่ ตาหนวดตอนนี้ลาวก็เป็นอัมพฤกษ์ ย่างบ่ได้ว่าเถาะไป ลาวมีแผนการสิให้บักออดนี่เฮ็ดภารกิจปกป้องเหล็กไหลว่าเถาะ ลาวก็เว้าความเป็นมาของเหล็กไหลให้บักออดฟัง ว่าเป็นหยังลาวคือบังคับให้มันฝึก แต่ละมื้อแต่ละเว็นบักออดก็ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ พ่อใหญ่หัวล้านนั่นล่ะเป็นผู้สอนน่ะ ลาวเป็นนักมวยเก่า แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลาวไปเฮ็ดผิดอิหยังมาบุ ลาวว่าลาวปฏิญาณว่าสิบ่สอนผู้ใดอีก แต่ลาวก็ยอมผิดคำเว้ามาสอนให้บักออดว่าเถาะไป มื้อนั้นลาวก็พาบักออดเข้ามาในถ้ำ ในนั้นก็มีหม่องฝึกอย่างดี พ่อใหญ่หัวล้านก็โชว์ให้เบิ่งแล้ว ท่านกกระรอกนกกระเลียง ไอ้หนุ่มหมัดหมอกหมัดเมาจั่งซี้ ท่าควายน้อยเกียกตม ท่าขี้เกียจฟาดหาง งูจงอางวางไข่ อิหยังละตามขยาลาวนั่นละ บักออดก็สะออนคักแล้ว นอกจากสิฝึกวิทยายุทธแล้ว ก็ยังต้องฝึกวิชาอาคมนำเด้ มาเรียนนำครูบาเฮง วิชาอยู่ยงคงกระพัน วิชาหายโต ลาวสอนให้หมดละ สอนฮอดวิชาหุงข้าวจากพลังแสงอาทิตย์ ท่าไหว้ครูเพิ่นนี่ อุ้ย บ่ต้องห่วง ได้ฮอดถ้วย มันก็ฝึกจนฮอดพอสมควรพู้นละ พ่อใหญ่หัวล้านก็ตั้งฉายาให้มันว่าสมิงลูกลิงกังพู้นแหละ มื้อนั้นพวกยักษ์ก็พากันจับหมอดูมา มันก็เว้าแล้วว่าเจ้าของทำนายแม่น มันว่าสิมีคนหนุ่มเกิดมื้อนั้นมื้อนี้มาพร้อมกับศาสตราวุธ เพื่อมาซอยอาณาจักรเทพนคร มันว่า ขี้คุยหลายจนเขาหมั่นไส้ตั๊ว บักยักษ์เขียวกระโดดมาตบบ้องหูพัว หน้าถูขี้ดินมับโลด แต่ว่าตาหนวดเนี่ยก็มีวิชาอาคมว่าเถาะไป ลาวก็ใช้นกฟีนิกซ์ จั่งว่าสิเอิ้นนกอิหยังละ มันบ่แม่นนกที่มีตัวตน มันเกิดจากวิชาอาคม นกตัวนั้นก็ส่งข่าวหาพรรคพวกตาหนวด จนว่ามีคนติดต่อได้พู้นละ มื้อต่อมาก็มีพรรคพวกของตาหนวดนี่ละติดต่อมาหาเพิ่น เพิ่นก็มาหามายาม พ่อใหญ่อันนี้ลาวก็ท้วงอยู่ โอ้ บัดใดมาอยู่นำหม่องจั่งซี้เนาะ ส่ำพอซุมยักษ์มันหาบ่เห็นว่าซั่นว่า มาอยู่นำธุรกันดารปานนี้ว่าซั่น ข้าวน้ำซ้ำปลาคือบ่เป็นตาอึดดอกเนาะ อุดมสมบูรณ์อยู่ ลาวก็จ่มไปตามขยาลาวนั่นละ ตาอ้วนก็บอกตาหนวด ว่ากองกำลังเฮานี่พร้อมสิเฮ็ดภารกิจต่อว่าซั่น ตาอ้วนก็ขอเหล็กไหลจากตาหนวดเลย มันว่ามันสิจัดการต่อเองว่าซั่น ตาหนวดก็ว่าถ้าซุมอื่นมาหมดซุคนก่อน ตกยามคืนบักออดกับพ่อใหญ่หัวล้านก็แนมไปเห็นตาอ้วน ลาวสิเข้าไปลักเอาเหล็กไหล บักออดก็ถาม เจ้าสิเฮ็ดหยังอ้าว ว่าซั่น ตาอ้วนก็บ่ปากหยัง จุดพลุบอกซุมยักษ์ บัดใดตาอ้วนลาวเป็นสายให้พวกนี้ จากนั้นซุมยักษ์ก็พากันยกกำลังมารุมตีพวกนี้แล้ว มันสิมาญาดเอาเหล็กไหลไปทำลายทิ้ง พวกไทบ้านไทซองเห็นยักษ์ก็พากันตีหมากกะโลง พากันแล่นหนีตายแล้ว พวกยักษ์มา พวกยักษ์มา ไทบ้านฮ้องบอกกัน ทางตาหนวดก็ถามตาอ้วน เอ้า มึงคือเฮ็ดจั่งซี้วะ ตาอ้วนก็ว่า ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ไผก็เอาตัวรอดกันหมดละอ้ายเอ้ย บ่ซั้นสิอยู่จั่งใด เอา ซุมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาถ้วยละ 60 บาทแล้ว ข้อยมาเอาเหล็กไหลซื่อๆ บ่ได้มาเฮ็ดหยังพวกเจ้าดอก ว่าซั่น ตาหนวดก็บ่ยอมคือเก่า ก็ได้ตีกันตั๊ว ตาหนวดนี่เห็นขาห่างๆ แบบนั้นก็มีฝีมืออยู่เด้ บักออดก็สมฉายาสมิงลูกลิงกังอยู่ดอก แต่ทางพ่อใหญ่หัวล้านแล้ว ถืกเขาแซวว่าหัวล้านแฮงสูนกว่าเก่าบาดนี่ ไล่ตบกกหูซุมยักษ์คือกัน แนวลาวคนผู้ใหญ่อยู่แล้วว่าเถาะไป ขนาดโตก็สูสีกับยักษ์ว่าเถาะ ติดแต่ว่าเฒ่าซื่อๆ บักแห้งโฮเห็นท่าบ่ดีก็เข้ามาจัดการพ่อใหญ่หัวล้าน พอพวกนี้สู้บ่ได้บาดนี่ ก็เลยให้บักออดหอบเหล็กไหลหนี จากนั้นสองคนนี้ก็ถืกบักแห้งโฮจัดการตั๊ว ครูบาเฮงกับไทบ้านก็ถืกซุมยักษ์จับ วัดก็ถืกไฟไหม้ ทางบักออดที่นี่ นอนตื่นขึ้นมาก็ฮ้องก็โฮแล้ว ทั้งหมดนี่เพื่อเศษเหล็กห่างๆ นี่บ่ ว่าซั่นว่า มันว่า สูนแล้ว โยนเหล็กไหลลงน้ำตามโลด พอเซาเครียดบาดนี่ เพิ่นก็ลงไปเก็บขึ้นมาคือเก่า เพิ่นก็ตัดผมเองตั๊ว ทรงวินเทจพร้อมเด้ ทางตาอ้วนบาดนี่ เพิ่นเอาเหล็กไหลมาบ่ได้ ก็ถูกยักษ์เขียวฮ้ายให้ตั๊ว ลาวให้บักอ้วนเฮ็ดหยังก็บ่เป็นตาสิแตกจักอย่าง เลยสั่งให้บักแห้งโฮมาจัดการหาเหล็กไหลบาดนี่ บักออดก็มาฮอดบ้านโนนหินแห่ นอกเขตปกครองยักษ์ มันก็นั่งกินไก่ย่างวิเชียร กินอิ่มแล้วมันก็ถามพ่อค้า พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ฮู้จักทางไปลามเทพนครบ่ ว่าซั่น พ่อใหญ่อันนี้ก็ฮอดบ่กล้าเว้าฮอด ย้านบ่คล่องบ่คือคัก ทรงผมเพิ่นก็พอได้เด้ จักสิจ่งไว้หาสมบัติอิหยังอ้อเหยาะเดียวนั่นน่ะ ลาวก็ไล่บักออดหนี ไทบ้านแถวนั้นก็บ่มีผู้ใดกล้าบอกจักคน เขาว่าหม่องนั่นมันเป็นเมืองยักษ์ไปแล้วว่าซั่น ย่างไปจักคราวหนึ่ง เหล็กไหลจักเสียไปไส เปิดย่ามมามีแต่ปลาทูเค็มโตเดียวข้อหล่ออยู่ แต่ว่าบักออดก็ตาไวอยู่ มันก็แล่นนำขี้ขโมยแล้ว บัดใดบักหงอคงเอาไป ลิงบักโกกดากด้านแต่ไสบุ หนีไปนำยักษ์บักแดงบัดนี้ กระโดดขึ้นเรือเหาะมับ บักออดกระโดดขึ้นไปนำ พอขึ้นไปจั่งฮู้ว่าเป็นเรือของซุมยักษ์ พวกนี้มันก็มาหาจับเอาไทบ้านไปขาย บักออดก็แนมไปเห็นผู้สาวแล้ว ถูกจับขังไว้ในกรงอะ งามหลายจนบักออดบ่ไปไส บัดได้ยินเสียงบักหงอคงเถียงกันกับบักยักษ์แดง ฮ้องเอียกอากเอียกอาก มันบัดเห็นว่าบักหงอคงกำลังถูกทืบ มันก็แล่นไปซอย ไปตีกับบักยักษ์แดงเลยทีนี้ บักยักษ์แดงก็ถามแล้ว บักห่านี่แม่นไผวะ มึงเอามันมาบ่ ว่าซั่น บัดใดบักหงอคงกับบักยักษ์แดงเป็นหมู่กัน มันญาดของกินกันซื่อๆ ประสาบักกอดิบหน่วยเดียวก็ญาดกัน มันก็พากันแนะนำโตบาดนี้ ยักษ์แดงก็ชื่อว่าตาเบิ่ม บักหงอคงก็ชื่อว่าวาตะ เป็นฮอดองค์ชายเด้ อาณาจักรลิงที่ถืกพวกยักษ์ยึดอำนาจ แต่ว่าก็บ่สมเป็นองค์ชายดอก มันเป็นคนจังหลีจังไร จิกลิกจอกหลอก มักลักมักขโมยของไทบ้านไทซอง อันใดพอลักได้ก็ลักว่าเถาะไป สิเป็นของมีราคาบ่มีราคาก็ซ่าง ว่าแต่มันเอาได้มันเอาหมดซุอย่างบักห่านี่ พวกนี้ก็ลักขึ้นเรือยักษ์มาคือกัน บ่แม่นเรือมันดอก พวกยักษ์ก็จับได้บาดนี่ ก็พากันได้ตีกันตั๊ว พวกยักษ์ก็สู้ซุมนี้บ่ได้จักคน ผู้สาวงามๆ ว่าหนึ่งหั่นน่ะ บัดใดนางนี่เป็นฮอดนายหญิงเด้ เป็นลูกสาวของเจ้าพ่อโจรสลัด มันวางแผนสิมาปล้นเรือซุมนี้คือกัน ย่างออกมาอย่างขาว อู้ ใส่ชุดอย่างเท่นี่ ขานี่เนียนมับ ถือปืนลูกซองยิงซุมยักษ์ปังปัง จักคราวหนึ่งก็มีเรือเหาะอีกลำมาโจมตีเรือซุมยักษ์ ก็เป็นลูกน้องของอีนางนี่ละ เฮ้ย ตามมันไปเร็ว ย่า พุ้นเด้ มันว่า แต่ว่าอีนางนี่ก็เป็นลูกครึ่งจีน เว้าภาษาจีนพร้อมพุ้นแหล้ว อาชิงชิงหรอ ชิงเถิงหรอ ชุมมันชิงนาชิงน้องชิงหรอ จักมันเว้าหยังบุ พวกยักษ์เห็นท่าบ่ดีก็ปล่อยมือสังหารออกมา บ่เป็นมวยดอกแฮงหลายซื่อๆมันก็ตบอีนางนี่กลิ้งคุลุคุลุปานหมา บักออดเห็นผู้สาวถูกทืบบาดนี่กระโดดลงไปซอยแล้ว ผู้น้อยๆก็ไปเฮ็ดก้องจ้องก้องจ้องคือคักถือเขาใส่กกหูเอาตัว บาดนี้บักมือสังหารก็สินำมาจัดการอีนางนี้บักออดก็มาบังไว้ อยู่ดีๆบาดนี้เหล็กไหลก็มีแสงวาบออกลอยมาเกาะมือบักออด บักออดอัดบักยักษ์ฟงโด่งโลดเงือดเจ้าของซะแล้วบักออดอ่ะใส่จัดการบักยักษ์ได้เสย จากนั้นมันก็รวมตัวกันเกาะกันกลมอุดหลุดคือเก่าบาดนี้พวกนี้ก็หนีซุมยักษ์มาได้ แต่สามคนนี้ก็ถูกอีนางนี่จับขังไว้คือกัน บักหงอคงก็ถาม อันที่มึงใส่เนี่ยมันคือหยังวะหมอ เข้าท่าแท้เอามาให้กูใส่นำเนี่ยเป็นหยังหั่นตาเบิ่มก็บอก มันคือเก้าศาสตราว่าซั่นว่า บ่แม่นไผสิใช้กันได้ง่ายๆ ต้องเกิดมื้อนั่นมื้อนี้มีคุณสมบัติพร้อม วาสนาดีอับปีจังไรไฟไหม้บ้าน เบิ่งทรงหมอก็รู้เรื่องดีอยู่ดอก แต่ว่าเก้าศาสตรานี่คันเฮ็ดมาให้ใช้ยากปานนี้นี่บ่ต้องเฮ็ดมาดอกบ่มีประโยชน์ส่ำพอบ้านเมืองสุถูกยักษ์มันยึดเอาได้ล่ะ อาวุธแต่ละอันเนี่ยมีแต่อันบ่เป็นตาสิแตกใช้ก็ยากต้องถือศีลกินเจต้องมีอันนั้นมีอันนี้โอ้ยสูเฮ็ดปืนน่ะแล้วจบส่ำนั้นล่ะบ่ต้องเฮ็ดดอกเก้าศาสตราสูน่ะเบิ่งทรงแล้วเป็นตาใช้ยากคัก อีนางนี่ก็ย่างมา มันก็ว่ามันชื่อวึง อีวึงก็สิมีแผนไปซอยพี่ชายมันคือกัน จากซุมยักษ์นั่นละในคุก มันก็ว่า พวกเขามีเป้าหมายเดียวกันว่าซั่นก็ไปนำกันโลดมันว่า ทางเมืองยักษ์ที่นี่ อีผีปอบก็จับพวกคนหนุ่มที่เกิดมื้อที่หมอดูทำนายไว้นั่นละมันก็ถามหาลูกพญาเพราะหนึ่งในนั้นมีลูกเจ้าเมืองอยู่ มันสิเอามาจัดการว่าเถอะบักยักษ์เขียวก็บอก มึงสิหาตัวมันหาสิแตกติอีปึก มึงก็จัดการมันหมดสุคนก็แล้ว อีปอบก็ว่า ต้องใส่ซุมมันบูชายัญให้ครูกายแก้วขะน้อย เพื่อเสริมดวงชะตาเจ้า บักยักษ์เขียวก็บอกซุมนี้คันสูบอกว่าลูกพญาคือไผนี่ กูสิปล่อยสูไปว่าซั่น สูสิไปไสก็เรื่องของสู ลูกพญาโตแท้ก็ลุกขึ้นรูปหล่อเด้ ผมดกปกไหล่ท่าดีราศีจับ กูนี่ละลูกพญาว่าซั่นบักนี่ก็ลุกขึ้นคือกันบ่มีราศีดอก กูเพียลูกพญาเฮ้ยเว้าปานเขาสิเชื่อพากันลุกหมดสุคนบาดนี่ให้ซุมยักษ์มันบ่รู้ว่าไผคือโตแท้ ตัดมาทางพวกบักออด อีหวึงกำลังเล่นดนตรีอยู่ บักออดก็แล่นสลอไปหาเขาเด้ เอาหอยสังไปเป่าแจมพร้อมแล้วเพิ่นอยากมีตัวตนมีส่วนร่วมมาเถอะไป อีหวึงก็ย่องแล้วป๊าดว่าซั่นหน้าโตบ่คือคนเล่นดนตรีเป็นเนาะว่าซั่น บักออดก็เลยว่า ข่อยบ่ได้เอาหน้าเล่นเนาะโอ้ยพากมึงเอ้ยอีหวึงว่ากำลังคุยกันดีๆบักแห้งโฮก็มาโจมตีเรือซุมนี้ พวกตาเบิ่มกับบักออดก็พากันสู้ซุมนี้บาดนี่ อีหวึงก็ขับเรือเข้าไปในซอกเขา หลบซ้ายหลบขวา พวกนี้ก็กลิ้งไปกลิ้งมา จนว่านำโตนำตนนี่เลินหมด มันก็หนีกองเรือพวกยักษ์มาได้ แต่บักแห้งโฮนี่ก็ขี่นกกระยางนำพวกนี้มา นกกระยางก็ดึงเรือเหาะลงดินแล้ว จนเรือแตกมุ่นอุ้ยปุ้ยวะ บักออดก็ฟ้าวย่างทีลี่ทีลี่ไปเบิ่งผู้สาว ก็ถืกบักแห้งโฮแล่นมาจัดการ บักออดก็ด่าแล้ว บักห่ากินซี้นมึง ว่าซั่น บักแห้งโฮก็สวนขึ้น มึงด่ากูว่าหยังเกาะ บักห่ากินซี้นว่าติ ว่าซั่นว่า มันก็เว้าให้ฟัง ว่าแต่กี้หม่องศรีรามเทพนครนี่ เป็นหม่องอยู่ของปู่ย่าตายายมัน เพิ่นมาอยู่ก่อนมนุษย์พู้นน่ะ แต่ว่ามนุษย์ก็เข้ามายึดอาณาจักรเป็นของเจ้าของ เอาพวกนี้มาซื้อขายกันปันหมูปันหมา มันว่า เดิมทีบรรพบุรุษของบักแห้งโฮนี่เคยเป็นขี้ข้ามนุษย์ว่าเถาะไป ก็รวมทั้งโตมันนำนั่นละ มันก็ทรงสิเครียดแฮงอยู่ละ เบิ่งนำหน้ามันก็มีแต่บาดแต่แผล บักออดก็ฮอดบ่ได้อยากรู้ซ้ำ มันก็ฮ้องก็โฮแล้ว บักแห้งโฮบีบเส้นมัน มันเจ็บ เหล็กไหลก็มีแสงออกวาบทีนี่ ลอยมาเกาะนำโตบักออด บักออดก็ตีกับบักแห้งโฮทีนี่ มึงนี่ติฆ่าพ่อแม่กู ว่าซั่นว่า เพิ่นได้ชุดเกราะอย่างเท่เลย จนว่าบักแห้งโฮสู้บ่ได้ มันก็สิไปฆ่าบักแห้งโฮบาดนี่ แต่เหล็กไหลบัดหลุดออกทีนี่ มันก็นึกฮอดคำครูบาเฮง เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร พุ้นเด้ มันคิดได้ คิดไปคิดมาก็ส่ำพอเมืองสูมันถูกยึดละ อาวุธก็บ่เป็นตาสิแตกคัก สิใช้ยามใดก็หลุดออก จักสูสิเฮ็ดขึ้นมาหยัง บักออดมันก็เลยบ่ฆ่าบักแห้งโฮ หามขึ้นพร้อมพู้นแหล้ว บักแห้งโฮก็บอก อีก 3 มื้อสิฮอดพิธีบูชายัญ มันว่า แต่ว่าเรือเหาะเนี่ยก็พัง ไปบ่ทันเวลาดอก จักสิเดินทางจั่งใด บักออดก็บอกว่ามันมีอยู่ทางหนึ่ง เป็นทางลัดใต้ดิน มันว่า แต่ทางเข้านี่ต้องไปเข้าอยู่หมู่บ้านฆ้องเหล็ก สี่คนนี่ก็ย่างนำไป พอไปฮอดบักออดก็ใช้หมัดแล้วตีฆ้องโมงโลด ทางลับก็เปิดออก พวกนี้ก็เดินทางมาฮอดศรีรามเทพนคร ก็ปลอมตัวเป็นทาสแล้วลากถ่านหินเข้าไป ไปฮอดก็พ้อตาอ้วนขึ้นลิฟต์นำพอดี แนมไปเห็นแต่ลูกท่านพญาแล้วถืกขึงไว้อนโตนอยู่ พอลงลิฟต์ตาหนวดกะท้วง ฮอยสักโตนี่มันคุ้นๆ วะ ไสกันน้า เงยหน้าเบิ่งดู ว่าซั่น พอเงยหน้าขึ้นมาบักออดก็หั่นหูเอาตั๋ว มันเคียดว่าเป็นคนหักหลังพ่อมันน่ะ เตะคางกระต่ายหงายหลังทวนโลด จากนั้นซุมนี้ก็จัดการพวกยักษ์ โดดไปซอยลูกพญาออกมาได้ บักออดก็ย่างไปหาลูกพญา ขอเดชะพระอาญาบ่พ้นเกล้า ข้าน้อยชื่อออดเด้อว่าซั่น ฮอดเวลาที่ข้าน้อยสิเอาเหล็กไหลมาให้ท่านพญาแล้ว พอลูกพญาได้จับเหล็กไหลบาดนี้ ขอบใจหลายๆแหล่งหั่นเอามาให้เฮาฮอดมือ บัดใดพวกยักษ์มันวางแผนไว้ ในนี่บ่มีไทบ้านจักคน มีแต่ยักษ์ปลอมโตมา บักยักษ์เขียวเนี่ยปลอมโตเป็นลูกท่านพญาว่าเถาะไป มันก็สั่งให้จับพวกนี้มัดโซ่ไว้ แล้วเอาเหล็กไหลมาเผาทิ้ง พวกนี้ก็มาฮู้ทีหลังอีก ว่าตาเบิ่มเนี่ยบ่แม่นยักษ์ธรรมดา ลาวเป็นน้องชายแท้ๆของตาเขียว แต่ตาเบิ่มเนี่ยไปแหกกฎว่าเถาะ ลาวไปมักผู้สาวบ้านโนนสมบูรณ์ ลาวเลยลักหนีออกจากเมือง ไปใช้ชีวิตเร่ร่อน หาลักสิ่งลักของคนหาเก็บของฮ้างขาย ตาเขียวก็ให้ตาเบิ่มเลือก ว่าสิเลือกมนุษย์หรือครอบครัวเจ้าของว่าซั่น ตาเบิ่มก็เลือกซุมบักนี่แหล้ว ซุมบักหงอคงนี่แหล้ว ลาวบ่ค่อยกินเส้นกับตาเขียวปานใด ตาเขียวก็เอาผู้สาวลาวแหล้วมาเป็นโตประกันน่ะ ตาเบิ่มก็เครียดหลาย จากนั้นตาเขียวก็จัดการผู้สาวตาเบิ่มจนตายคอหล่อ ตาเบิ่มเทิงฮ้องเทิงโฮ ลาวไห้นำผู้สาว มึงบ่แม่นอ้ายกู ว่าซั่นว่า สองพี่น้องก็ใส่กันแล้ว ตาเบิ่มก็สู้ตาเขียวบ่ได้ ทางบักออดบัดนี้เห็นแบบนั้นก็สิย่างไปเอาเหล็กไหลในกองไฟ ตาเขียวก็ย่างทีลี่ทีลี่มาจัดการ บักแห้งโฮก็บินมาพอดี มาซอยบักออดไว้ จากนั้นบักแห้งโฮก็ถูกตาเขียวตบกกหูเอา บักออดได้เหล็กไหลแล้วทีนี้ เพิ่นก็สิคิดว่าเหล็กไหลสิซอย แล่นก้องจ้องก้องจ้องไปสิใส่โตต่อโตกับตาเขียว บัดเหล็กไหลบัดบ่สร้างประโยชน์หยังบาดนี่จับกันเป็นก้อนคือเก่า บักออดถูกตาเขียวใส่เอาดอกเดียวสลบกับหม่อง แต่อีปอบเนี่ยก็บ่ได้นิ่งนอนใจเด้ มันก็เอะใจอยู่ละ มันก็เว้าฮอดคำทำนายฮ้องขึ้น ฮึสิแม่นว่าซั่นว่า อยู่ดีๆ บักออดก็ได้พลังจากเหล็กไหล ฮอยสักเพิ่นนี่เรืองแสงวาบวาบ มีพลังรักษาแผลพร้อม อุ้ย ปานเทพเจ้าทอสายฟ้า ก็ลุกขึ้นมาใส่กับตาเขียวอีก ใส่วิชาโตเบา วิชานกกระหลอกนกกระเลี้ยง ไอ้หนุ่มมัดหมอกมัดเมานี่ อู้ สมกับฉายาสมิงลูกลิงกังอีหลี ตาเขียวทรงที่สู้บ่ได้ก็สิใส่อาวุธแล้ว วิชากระบี่กระบอง บักออดหนีตายบาดนี่มันถือกงจักรอะ จังหวะบักออดแล่นใส่ตาเขียว เหล็กไหลบัดลอยมาเกาะนำโตนำตนบาดนี่แสงออกวาบวาบปานชุดนาโนของโทนี่ ทืบตาเขียวดอกเดียวกลิ้งคุลูคุลูปันหมาวะโอ้สมกับคำล่ำลือเก้าศาสตราอีหลี ตาเขียวก็สูนขึ้นแล้ว แปลงร่างว่าแม่นแมงมุม บักออดท่องคาถาที่ดินึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว นึกถึงครูบาอาจารย์ผู้ประติดประสาทวิชามา อยู่ดีๆหน้าเอิกบักออดก็มีเลขเก้าขึ้น ตาเบิ่มก็ท้วง วู้ ศาสตราที่เก้าว่าซั่นว่า เหล็กไหลก็หลอมรวมกับบักออดเป็นหนึ่งเดียว กลายเป็นอาวุธทำลายล้างว่าเถาะ ฉากโดดขึ้นฟ้านี่ อุ้ย กูนึกว่ากัปตันมาเวล โดดลงมาใส่ส้นตีนกระทืบหัวบักยักษ์เขียวเต็มๆ มีแสงออกวาบส่องขึ้นฟ้า อุ้ย กูว่าแม่นก็อดซิลล่าพ่นไฟ ไทบ้านนำหมู่นั่นก็พากันสะออนบาดนี่ พ่อใหญ่ขายปิ้งไก่วิเชียรยิ้มเป้ยนะ เห็นแต่แข้ว โอ้ ทางบักออดก็เอาชนะซุมยักษ์ได้บาดนี่ ความสงบสุขก็คืนมาทีนี่ เจ้าเมืองก็แต่งตั้งให้บักออดเป็นอาจารย์ฝึกวิทยายุทธ ฝึกกังฟู กินเงินเดือนข้าราชการได้บ่โดนดอกก็รีไทร์ออกมา กลับมาอยู่บ้านแหลออนซอน บ้านเก่ามันนั่นละ หาปูหาปลาเก็บผักหวานคือเก่า มื้อนั้นเพิ่นก็นั่งเป่าปี่อยู่ อีหวึงขี่เรือมาพอดี มันก็ท้วง หน้าตาจั่งมึงนี่เล่นดนตรีเป็นอยู่บ่ ว่าซั่นว่า หนังก็จบส่ำนี้ครับ เป็นจั่งใดกันแน่ล่ะครับ สำหรับหนังเรื่อง 9 ศาสตรา ถ้าท่านผู้ชมอยากให้เฮ็ดหนังเรื่องใดอีก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของด่างสตูดิโอ